มีก็เลี้ยงแต่งัวกันเนี่ย
ครับ แล้วข้าวอย่างเงี้ยเราทำไหม
ไม่มี ไม่ได้ทำ
มีอาชีพนี้อาชีพเดียวเลย
ใช่อาชีพเลี้ยงงัว
<laughs>
ส่งลูกเรียนก็อาชีพนี้แหละ
ครับครับ ทำไมถึงเราถึงเลือกอาชีพเลี้ยงวัวครับในในเมื่อ ในบ้านเรามีหลายอาชีพ
ก็แล้งก็ได้ฝนก็ได้ไม่ต้องไปเดือดร้อนอะไรเราขายได้ตลอด
ครับตั้งแต่
รุ่นปู่รุ่นย่าแหละ
ปู่รุ่นย่าเลย ก็คือเป็นตรงนี้เป็นวัวมรดกตกทอดมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
สวัสดีครับพบกันแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่คอกวัวของพี่เลนะครับ คอกนี้นะครับเลี้ยงตั้งแต่ปู่ย่าตายายเลยนะครับเป็นอาชีพหลักอาชีพเดียวนะครับไปดูวิธีการเลี้ยงและประสบการณ์การเลี้ยงกันเลยครับ คุณพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อเลค่ะ เขาทอง
เขาทองอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์นะครับคุณพี่เลเลี้ยงวัวมานานหรือยังครับเนี่ย
ใช่อำเภอพยุหคีรี เลี้ยงมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าแล้ว นานแล้ว
เราได้ทำอาชีพอย่างอื่นไหมนอกจากเลี้ยงวัว
ก็เลี้ยงแต่งัว ไม่ได้ทำอะไรได้แต่มีแขกก็ไปถ้าไม่มีก็เลี้ยงแต่งัวกันเนี่ย
ครับแล้วข้าวอย่างเงี้ยเราทำไหม
ไม่มี ไม่ได้ทำ
มีอาชีพนี้อาชีพเดียวเลย
ใช่อาชีพเลี้ยงงัว
<laughs>
ส่งลูกเรียนก็อาชีพนี้แหละ
ครับครับ ทำไมถึงเราถึงเลือกอาชีพเลี้ยงวัวครับในในเมื่อ ในบ้านเรามีหลายอาชีพ
ก็แล้งก็ได้ฝนก็ได้ไม่ต้องไปเดือดร้อนอะไรเราขายได้ตลอด
ครับ เรามีที่ดินไหม
ไม่ ไม่มีก็เช่าเขาอย่างนี้
ครับ อ๋อก็คือเลี้ยงมาตั้งแต่
รุ่นปู่รุ่นย่าแหละ
รุ่นปู่รุ่นย่าเลย ก็คือเป็นตรงนี้เป็นวัวมรดกตกทอดมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เคยในคอกเราเนี่ยเคยเลี้ยงเยอะสุดเนี่ยกี่ตัวครับ
สี่สิบห้าสิบตัว
อืม แล้วตอนนี้เหลือกี่ตัวครับตอนเนี้ย
ตอนนี้เหลือประมาณสักยี่สิบห้าตัว ยี่สิบห้ายี่สิบหกตัวได้มั้ง
อ๋อ ก็คือขายออกไปบ้าง
ใช่ขายออกไปมั่งเพราะว่าเอางัวสาวไว้ทำเป็นแม่ต่อ
ครับ
ถ้าแม่แก่ก็จะขายออก
ครับ
ขายให้กับคนเลี้ยงไป คนที่ไหนที่เขาอยากได้ราคาต่ำๆย่อมๆงั้นน่ะ เราก็ขายออกไปให้
ครับ รายได้หลักคือมาจากวัวเลย
ใช่ ไม่ได้นั่นก็เวลาไม่มีก็ขายตัวก็อยู่ได้พออยู่ได้
ครับ
ก็ได้มานี่เนี่ยขี้งัวก็ขายได้
แต่พี่ โอ้ขี้วัวที่นี่ก็รับซื้อใช่ไหมครับ
ใช่ลูกละยี่สิบบาทขายถูกกว่าที่อื่นข้างในขายยี่สิบห้านี่ขายยี่สิบ
ก็คือเราก็ เอาขี้วัวใส่กระสอบไว้ให้เขา
ใช่แล้วก็จะมีพวกชาวไร่ชาวนามาซื้อไป
ครับ
แล้วก็ขายได้ตลอด
ขายได้ขี้ขายได้ทั้งตัว
ใช่
และได้ปลูกหญ้าไหมครับที่นี่
ไม่ได้ปลูกอ่ะก็ปล่อยธรรมชาติ
ปล่อยธรรมชาติแล้วที่เนี่ยเป็นที่เช่าเหรอครับหรือว่าเป็นที่ของเราเอง
ที่เช่าทั้งนั้นอ่ะ
อืมเช่าไปกี่ไร่ครับพี่เล
เช่าไว้ก็ห้าสิบไร่
เขาเช่าแพงไหมครับที่นี่
ก็เช่าแล้วแต่แปดพันหมื่นกว่าอะไรนะปีนก็ตกสองหมื่นนะเช่าอ่ะ
ห้าสิบไร่ประมาณสองหมื่น
ใช่
ขายตัวเดียวก็ได้ละ
ตัวเดียวแหละ
<laughs> ขายตัวเดียวก็ได้ละแสดงว่า รายได้หลักๆคือมาจากวัว
ใช่มาจากงัว
มีบ้านมีรถก็มาจากวัว
ใช่มาจากงัวส่งลูกเรียนก็มาจากงัวนี่แหละ
ครับครับ
ไม่ได้ไปทำอะไรอาชีพอย่างอื่นก็มันไม่มีมั่งไม่มีมั่งแต่ไอเนี่ยแน่นอน
อืม แน่นอน
ใช่ได้ตลอด น้ำท่วมอะไรเล่าก็ได้ภัยแล้งเราได้ตลอด
<laughs> ก็ถือว่ามาถูกทางใช่ไหมครับมาถูกทาง
ใช่มาถูกทาง
แล้ว ปัญหาที่เราเลี้ยงมานานๆอย่างเงี้ยมันมีปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงไหมครับ
มีเป็นไข้สามวันถ้าเห็นชันเราก็ฉีดยาก็หายภายในครึ่งชั่วโมง
ครับ
ถ้าหากเรายังไม่เห็นก็สองวันถึงจะหาย
ครับอืม
แล้วก็ตอนเนี้ยเขาโรคโคลปิสใช่ไหมเราก็ป้องกันเราก็ฉีดของเราเลย
ครับครับ
ป้องกันนี่ไม่เคยเป็นมาสองปีแล้วสามปีแล้วไม่เคยเป็นนะคะ เพราะว่า
แสดงว่าก็ดูแลดี
ใช่ดูเลย
ก็คือ เราเลี้ยงไว้นานแล้วก็รู้ว่าเขาจะเป็นอะไรช่วงนี้ช่วงนี้
ใช่ ตอนนั้นพวกแถวรอบๆน่ะเป็นตายกันแต่นี่ไม่เป็นไม่ไม่ตาย
ครับ
เพราะว่านี่จะดูหมดเลยจะฉีดยาพยาธิทุกหกเดือน
กัน
ใช่ฉีดยาแวลแม็กทุกหกเดือน
เราฉีดเองใช่ไหมครับ
ใช่ฉีดเอง
อืม
ดูแลเองหมดถ้าเจ็บไข้เนี่ยฉีดเองหมดไม่จ้างใคร จะดูแลหมดทุกอย่าง
แล้วนอกจากโรคระบาด โรคไข้สามวันแล้วยังมีโรคอย่างอื่นที่เราเจอบ้างไหมครับในคอกเรา
ไม่มีนะ เขาจะดูก็ไม่มีมีแต่โคลปิส แล้วก็ไข้สามวันแค่นั้นเอง
อืมครับครับ
ทุกอย่างถ้าเราดูแลงัวที่อ้วนเท่านั้นที่จะไม่เป็นถ้างัวผอมมันจะมีผลกระทบเยอะ
ครับแล้วเรามีเทคนิคให้ทำให้วัวอ้วนไหมครับที่เนี่ย
แล้วก็ฉีดยาพยาธิใช่
ก็คือทุกหกเดือน
ใช่ฉีดทิ้ง
ครับส่วนหญ้านี่ก็เป็นหญ้าอย่างนี้เลย
ใช่ปกติเลี้ยงทำปกติ
ครับ
เราเรามียังไงเราก็กินอย่างนั้น
อืม
แต่งัวที่นี่อ้วนน่าดูดิ
ครับใช่ใช่
ใช่ตัว เขายาวนะมีลูกมาแล้วสิบสองตัว
ลูกนี่ได้กี่ตัวครับในในอายุของเขาตุงตุหนึ่งตัวเนี่ย
โหสิบสามตัวได้มั้งเนี่ยสิบสามสิบสี่ตัวแหละ
ที่ที่เจอมาใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
ก็เราเลี้ยงมามีสิบสองตัวก็ยังท้องได้อีกนะ
ครับ
อยู่ได้ตลอด
อืม
จนเขาซื้อจากเราไปเขาก็ไปเลี้ยงเขาก็ได้ลูกอีก
อ๋อครับ ไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องเป็นหมันหรือว่าไม่คลอดลูกเลยเนาะที่นี่
ไม่มี
อย่างที่บอก
วันนี้จะสนใจหมดทุกอย่างไงดูหมดว่าเออว่ามันเจ็บไงอะไรไหมเราก็ถ้าตัวไหนไม่แข็งแรงเราก็ฉีดยาบำรุงให้
ครับครับ ครับ
แต่ยาพยาธิเนี่ยเราต้องฉีดตลอดเพราะว่าไม่ได้แล้ว
อืม
เรากินอย่างเงี้ยเดี๋ยวเผื่อมันเป็นพยาธิมามันผอม
ครับ
แล้วมันสู้กับโรคไม่ได้
หลักๆก็คือพยาธินี่อย่าให้ขาด
ใช่
นี่เลยครับนี่เป็นคอกวัว ที่อ้วนดีนะครับหน้าฝนก็ยังอ้วน
ใช่
ตามหลักแล้วพยาธิเขาจะอยู่ในดินนะครับเวลาโดนฝนเขาก็จะไต่ขึ้นมาเนาะชอนชัยขึ้นมาตามต้นหญ้า
ใช่
เพื่อหนีความชื้นทีนี้ พอวัวกินเข้าไปมันก็จะเป็นพยาธิช่วงหน้าฝนนะครับ
ใช่ ว่าเหมือนแพะเหมือนแกะ
ครับ
เวลาไม่ฉีดยาใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบท้องเสียเป็นเหมือนว่าโรคมันจะเยอะอะถ้าฉีดยานะเหมือนมันจะไม่ค่อยเป็นโรค
ครับ อืม
เราก็ดูแลเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
กิจวัตร
แต่นี่เขาก็อยู่ง่ายเนาะเราน็อกลวดนี่คือหลอกเขาใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่หรอก
เหมือนเหมือนน็อกลวดไว้แค่นั้นเองเขาก็กินของเขาเรื่อย
ใช่ เขาก็กินเรื่อย เขาก็เลี้ยงง่ายพอถึงเวลาตอนเที่ยงเขาก็จะนอน
เลี้ยงสบายมาก
เราไม่เราไม่ต้องทำอะไร
<laughs> ครับ
เลี้ยงง่าย
แค่มีบริเวณให้เขากินหญ้า
ใช่
น็อกลวดเป็นบริเวณให้เขาแค่นั้นเอง
แต่การเลี้ยงอ่ะ ดีกว่าแพะ
ครับ
นี่มีแพะด้วยเห็นไหม
ครับเป็นยังไง
แตกต่าง
ครับแตกต่างกัน
แพะเนี่ยราคาจะฝืดกับงัว เป็นช่วงๆบางช่วงก็ขายดีบางช่วงก็ขายไม่ได้อย่างเช่นตอนเนี้ยแพะถูก
อืม ครับ
แต่งัวเนี่ยอย่างน้อยๆก็แม่ละห้าหมื่นแล้ว
ครับ
สกอร์ยังไม่ได้ก็หลักหมื่นขึ้นแล้ว สี่ห้าเดือนแล้วก็ได้หมื่นกว่าแล้ว
อืม ครับ
เราไม่ต้องไปทุกข์ไง
อืม
ใครไม่ได้เราได้ตลอด
ก็ถือว่า
บอกปุ๊บบอกเช้าเนี่ยเย็นจับเลย ไม่ต้องมานั่นเลย
ขอให้มีให้จับมันเถอะ
ใช่
อืม ก็คือพ่อค้านี่เป็นพ่อค้าทางไหนครับทาง
ทั่วใครมาก็ถามเงี้ย
อ๋อครับครับ
คนไหนมาก็ถามมีงัวไหมอะไรไหมถ้าเรามีเราก็ขายถ้าเราไม่มีเราก็บอกไม่มี
คือ ที่ว่าคำว่าขายไม่ได้ไม่มีสำหรับที่นี่
ไม่มี ใช่ขายได้ตลอด
มีแต่ว่าไม่มีขาย
ใช่ไม่มีขาย
<laughs> นี่ครับนี่การเลี้ยงวัว
ขายได้ตลอดไม่ต้องกลัวขายไม่ได้
เราสมมติ สมมติว่าคนที่ดูคลิปแล้วเขาอยากจะอยากจะเลี้ยงวัวบ้างอะไรเงี้ยให้พี่เลแนะนำเขาหน่อยครับว่า ควรจะเริ่มต้นยังไง
เอาแม่แม่งัวลูกติดแต่ดีที่สุด
ครับ
เพราะว่ามันไม่เสี่ยงกับการแท้ง ถ้าเป็นนางเนี่ยมันเสี่ยงการแท้งนะ
ครับ
ถ้ามันเป็นเหล่าอ่ะเหมือนเหล่าอ่ะดีก็ดีถ้าเจอไม่ดีมันก็แท้งง่าย
ครับ
บางคนน่ะที่เขาขายไปเขาก็ต้องรู้ว่างัวมันเป็นอะไรมา
อืม
ถ้าเราจะนึกอยากจะซื้อเลี้ยงเนี่ยเราต้องไปหาแบบเป็นแบบฝูงอย่างเงี้ยแล้วไปหาซื้อมาเองงั้นจะดีกว่า
ครับ
ถ้าจะจากพ่อค้าซื้อไปอ่ะบางเจ้าเขาก็ว่าดี บางเจ้าเขาขายไปก็ไม่ดี
ครับตรงนั้นเขาจะได้บอกถูกว่า ตัวนี้ดีไม่ดีเพราะว่าเขาก็เลี้ยงอยู่แล้ว
ใช่ ใช่เขาเลี้ยงเขาก็ว่าดี
ครับ
เขาก็ซื้อไปของดีใช่ไหม
ครับ
แต่บางคนน่ะเขาเอาไปอ่ะแบบ ถอนไส้บัวมั่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตาบอดมั่ง
ครับ
แล้วแต่คนว่าคนเนี่ยเจาะจงว่าจะไปซื้อเนี่ยดีหรือไม่ดีของอ่ะ
ครับ
เราต้องดูให้แน่ใจก่อนว่าเราจะซื้อ บางตัวนางเนี่ยมันอาจจะแท้งลูกมาก็ได้
ครับ
ไม่งั้นเขาคงไม่ขายมา
เนาะก็เหมือน
จากพ่อค้า
ก็เหมือนรถมือสองอะเนาะ
ใช่เหมือนรถมือสองอ่ะ คนไหนก็ดูว่าบางคนเขาก็ว่าเออรถมือสองบางคนก็ว่าดีบางคนก็ว่าไม่ดีใช่ไหม
<laughs> ครับ
มันก็เหมือนกัน
ครับ
ถ้าจะแนะนำนะถ้าจะซื้องัวต้องซื้อแม่ลูกแม่ท้องแม่แบบมีลูกมางั้นอะ
แม่ลูก ครับ
แล้วมันจะออก
แม่ท้องอย่างนี้ได้ไหม
ได้ถ้าแม่ท้องอะได้
แม่ท้องได้ ได้
ถ้าเป็นนางนี่มันเสี่ยง
ไม่แนะนำเนาะ
ไม่แนะนำ
ประเภทว่าท้องว่างก็ไม่แนะนำเนาะ
ใช่เผื่อมันทับไม่ติดอ่ะ
ใช่ใช่
มันมีปัญหาเยอะ
นี่เลยสำหรับมือใหม่ที่กำลังคิดจะเลี้ยงวัว
ใช่
การที่ซื้อวัวก็แนะนำ วัวท้องหรือว่าแม่ลูกอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าถือว่าถึงแพงหน่อยก็ ปลอดภัยเนาะ
ใช่ปลอดภัย
เนาะ ปลอดภัยถ้าไปซื้อท้องว่างเราก็ไม่รู้ว่าท้องว่างจากการแท้งหรือว่าผสมไม่ติดหรือเปล่า
ใช่
เนาะ ครับเป็นข้อคิดที่ดีสำหรับครอบครัวพี่เรนะครับ สมมติว่ามีคนเขาอยากจะมาติดต่อซื้อขายวัวเนี่ย ในคอกนี้เนี่ยติดต่อพี่เลได้ที่เบอร์โทรไหนครับ หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หก
ศูนย์หก
หนึ่งหกแปดหก
หนึ่งหก แปดหก
ศูนย์ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดพี่เลนะครับตำบล
เขาทอง
เขาทองอำเภอพยุหคีรี
ใช่
นะครับ จังหวัดนครสวรรค์หมู่บ้านตรงนี้อะไรนะครับ
เนินพยอม
หมู่บ้านเนินพยอมนะครับก็สามารถโทรได้นะครับใครที่อยากซื้อไปทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ได้นะ
จ้ะ จ้ะ
หรือจะเอาไปขุนก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
ปล่อย
ถ้ามีขายเราก็แบ่งให้ไป
ครับครับ แล้วเรื่องรถขนส่งล่ะครับ
พ่อค้าเขาเอามา
อ๋อต้องให้คนซื้อเตรียมมาด้วย
เอามาเตรียมมา
เราพอจะติดต่อได้ไหมครับสมมติว่ามีคนไกลๆอย่างเงี้ย
อ๋อมี
พอมีพรรคพวกไหม
มีเขาก็พ่อค้านี่เนี่ยเขาก็ให้เบอร์โทรไว้ไง
อ๋อ
เวลาเราขายเขาก็เราก็โทรไปเขาก็มาจับ
ครับครับ ก็สามารถหารถให้ได้นะครับ
ใช่เขามีรถของเขาพ่อค้านะ
ครับครับ
แต่เลี้ยงอย่างเงี้ยสบายแน่
ครับ
ไม่ต้องไปเลี้ยงขุน <laughs> ปล่อยมันเลย
อืม
ไม่ต้องไปสนใจอะไรมัน มัน
ประหยัดประหยัดทั้งทุนเนาะ
ใช่
ประหยัดทั้งแรงงาน
ใช่ ตัวก็ตอนเนี้ยก็ตัวก็แม่ลูกก็ห้าหมื่นแล้ว
ครับ
ลูกตัวน้อยๆห้าหมื่น
อืม
อย่างอย่างตัวเขาบานน่ะหกหมื่นไปแล้วนะตัวนั้นเขาให้ราคาหกหมื่น
ครับ ท้องเหรอครับตอนนั้น
ท้อง
ท้องด้วยนะครับ นี่นี่ ไอ้ไอ้ที่นอนอยู่ก็คืออิ่ม
อิ่มนอน
<laughs> อิ่มกันแล้วนะครับทุกคน
ใช่
แล้วกลับคอกกี่โมงครับเนี่ย
หกโมง
หกโมงเย็น
ปล่อย หกโมงเช้า
หกโมงเช้าก็ปล่อย
ปล่อยมาไว้
เย็นก็เข้า
ใช่มาปล่อยไว้ขังไม่ลวด
อืม
ได้เต็มเต็มไม่ต้องไปคิดอะไร
ครับ ครับ
แล้งเลี้ยงเราก็ได้เราไม่ต้องไปเดือดร้อนอะไร
ครับ
น้ำท่วมเขาน้ำท่วมก็ลืมลืมเราก็ได้ ทำไร่อะมันเสียโอ้โหค่าปุ๋ยค่ายาค่ารถไถเราก็ไม่มี
ครับ
ตอนนี้โอ้โหไม่ได้แล้วต้องเลี้ยงอย่างนี้แหละปู่ย่าเราเลี้ยงมาเราก็ต้องเลี้ยงอย่างนี้
ครับ ได้แน่
ได้แน่ๆขี้งัวก็ขายได้ ไม่ต้องไปอะไร แรงๆเนี่ยออกไม่ทันนะขาย
ๆ <laughs> ขายได้ทุกอย่างเลย
ใช่ขายได้
ขายได้ทุกอย่าง ครับ
ลกงัวน้องงัวที่ออกมาเนี่ย เขาก็ซื้อลกละสามร้อย
ครับ
ขายได้อีก
แย่งกันเลยมั้งน่ะ
แย่งกัน บางครั้งก็เก็บไม่ทันอ่ะ
<laughs> ครับ
บางครั้งก็แบบว่าหมาออกมาแม่มันกินอย่างเงี้ยเราก็เก็บไม่ทันแล้ว
ครับ อืม สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เลมากๆนะครับ ที่ได้แชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยงวัวให้กับทุกคนได้รับรู้นะครับ หากท่านใดสนใจสามารถเข้ามาดูที่คอกวัวหรือเบอร์โทรที่ได้แปะไว้ให้นะครับ หรือท่านใดอยากจะให้ไปถ่ายที่ไหนนะครับ หรือคอกไหนก็สามารถ คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผม WasanNoy ขอลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ